อ่ะไปถึงอีกหนึ่งประเด็นฮะคุณผู้ชมครับที่ต้องบอกเลยว่าเป็น Talk of the Town เหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อวานนี้ฮะหลังจากที่มีการประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสี่ ครับ และแน่นอนครับ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมอย่างวิลสมิธนะฮะคว้ารางวัลออสการ์นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปครองในปีนี้ครับ
อืม
แต่สิ่งที่ทุกคนโฟกัสไปมันคือภาพบรรยากาศครับที่วิลสมิธนี่แหละฮะเดินขึ้นบนเวทีไปไปตบหน้าคริสร็อกนะฮะกลางเวทีที่มีคนดูอยู่ในฮอลล์รวมไปถึงคนดูทั่วโลกมากกว่าร้อยล้านคนครับ นี่ครับ โอ้โห เป็นประเด็นถกเถียงกันเยอะแยะมากมาย เมื่อวานนี้ก็มีข้อสังเกตการณ์นะครับว่า เอ้ย เซตหรือเปล่าหรือเรื่องจริงนะครับ ก็มีคนในสังคมนะฮะโซเชียลออกมาตีแผ่กันเยอะแยะมากมาย รวมถึงเหล่านักแสดงคนไทยพิธีกรนะฮะก็ออกมาแชร์ความคิดเห็นจากประเด็นนี้กันด้วยครับ
ค่ะ อืม คือต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้นะคะ เป็นไฮไลท์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุด ถูกทำไปเป็นมีม แล้วก็มีคนโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวในครั้งนี้เยอะมากทีเดียว ซึ่งการกระทำของวิลในครั้งนี้ อาจจะทำให้เขาถูกเรียกคืนรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมที่เพิ่งคว้ามาก็ได้นะคะ หลังจากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ วิล สมิธก็ถูกโจมตีอย่างหนักเหมือนกันนะคะ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เขาจึงได้มีการโพสต์ขอโทษผ่านทางโซเชียลของตัวเองทั้ง Facebook และ Instagram ซึ่งจริงๆแล้วในงานตอนที่เขารับรางวัลเนี่ยเขากล่าวขอโทษผู้จัดงานและคนดูนะคะ แต่ไม่ได้มีการขอโทษคริสร็อก แต่ว่าครั้งนี้ขอโทษผ่านโซเชียลเขาได้มีการขอโทษคริสร็อกและยอมรับเลยว่าเขารู้สึกผิดและรู้สึกละอายกับพฤติกรรมของตัวเอง รวมถึงขอโทษออสการ์ทีมโปรดิวเซอร์ทุกคนที่เข้าร่วมงานและผู้ชมทั่วโลกด้วยนะคะ
ครับแน่นอน
ทางฝั่งของคริสร็อกเองเนี่ยหลังจากที่เกิดเรื่องเขาออกจากงานทันทีเลย
ครับ ครับ ใช่ครับนะฮะก็จบงานปุ๊บคริสล็อกครับก็เดินออกจากงานทันทีนะครับและหลังจากนั้นนะฮะทางฝั่งคริสล็อกเองนะครับก็เรียกได้ว่าออกมาโพสต์ข้อความบอกว่าในฐานะของนักแสดงและพิธีกรตลกนะครับมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากว่าจะต้องข้ามเส้นไหนไม่ข้ามเส้นไหนแต่เมื่อคืนเนี่ยเขาได้ล้ำเส้นที่ไม่ควรทำแล้วมันทำให้เขาเนี่ยต้องจ่ายค่าตอบแทนมูลค่ามหาศาลและเขายังได้ขอโทษเพื่อนครับก็คือคุณเจด้าและคุณวิลสมิธนะครับและครอบครัวสมิธอย่างใจจริงที่ดูหมิ่นแล้วก็ละเลยความรู้สึกจึงปล่อยสิ่งนี้เนี่ยออกอากาศไปให้กับคนทั้งโลกได้เห็นและหวังว่าจะได้รับการให้อภัยซึ่งตัวคริสล็อกเองนะครับก็ปฏิเสธการแจ้งความดำเนินคดีต่อวิลสมิธด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ แน่นอนเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นกระแสสังคมที่หลายคนเนี่ยพูดถึงและเกิดเป็นสองกระแสที่โต้แย้งกันอยู่ แน่นอนเหตุการณ์นี้เนี่ยหนึ่งเป็นภาพจำและเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงและเตยคิดว่าน่าจะไม่จบง่ายๆนะคะ
ครับ
มีทั้งคนที่เห็นด้วยกับการกระทำของวิลสมิธวิลสมิธเพราะถ้าหากว่าเป็นภรรยาของใครก็ตาม
ครับ
ที่ถูกแซว ในเชิงลักษณะที่คุณเนี่ยไม่ได้รู้มาก่อนว่าชีวิตเขาต้องเผชิญอะไรมาบ้าง
ครับ
ไม่เคยรู้เลยว่าการที่เขาเนี่ยจะต้องโกนผมแบบนี้เป็นเพราะว่าเขากำลังป่วยเป็นโรคผมร่วง และไม่ใช่แค่แซวบนเวทีนะคะ คนทั้งโลกกำลังดูอยู่ และความรู้สึกของวิลที่ต้องรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะมีกี่ล้านคนที่ต้องหัวเราะเยาะกับภรรยาของเขาแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องตลก ในขณะที่ตัวคริสร็อกเองนี่ไม่ใช่การแซวแบบล้ำเส้นของเขาเป็นครั้งแรก
ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะในงานออสการ์ปี สองพันสิบหก คริสร็อกเคยแซวเจด้านะคะที่เธอเนี่ยบอยคอตไม่เข้าร่วมงานในปีนั้น แต่เป็นการแซวแบบตลกร้ายที่ไม่มีใครตลกด้วย เขาบอกว่าไม่มีประโยชน์ที่เธอจะบอยคอตงานนี้ เพราะว่ายังไงเธอก็ไม่ได้รับเชิญอยู่แล้ว
อืม
แต่ตอนนั้นเจด้าและวิลไม่ได้มีการตอบรับหรือว่ามี action กลับไปใด ๆนะคะ
ครับ
แต่ก็มีฝั่งที่แสดงความเห็นว่าถึงแม้คริสร็อก จะผิดที่พูดไม่คิด แต่วิลสมิธก็ผิดเหมือนกันที่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา
ใช่ครับ นั่นคือเหตุผลหนึ่งนะฮะของพิธีกรชื่อดังนะครับ พี่อั๋นภูวนาถครับในการออกมาแชร์และแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ครับ ซึ่งแน่นอนครับในโลกโซเชียลครับ บางคนก็เข้าข้างวิลสมิธบางคนก็เข้าใจในมุมของการแซวของคริสร็อกครับ แต่ว่าพี่อั๋นแชร์ออกมาได้น่าสนใจทีเดียวครับ เขาบอกว่าท่ามกลางกระแสบางส่วนครับที่มองว่าสมควรแล้วที่โดนแบบนี้ แต่ผมคิดว่ามันไม่สามารถยุติความรุนแรงด้วยความรุนแรง จากที่ผิดแค่คนเดียวนะฮะก็คือคริสร็อกในการแซวหรือว่าบูลลี่แบบนี้นะครับแต่พอวิลสมิธโต้ตอบกลับด้วยการกระทำแบบรุนแรงแบบนี้ทำให้เรื่องราวครั้งนี้ครับมันเป็นความผิดของทั้งสองคนนะฮะซึ่งแน่นอนครับก็ยังมีพระเอกหนุ่มสุดฮอตครับอย่างพี่ป้องณวัฒน์นะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเห็นด้วยกับพี่อั๋นภูวนาถครับนอกจากนี้แฟนๆบางส่วนก็เห็นด้วยกับพี่อั๋นบางส่วนก็ไม่เห็นด้วยก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นเดียวกันครับ
ใช่แล้วจึงต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าเรื่องของการบูลลี่ การเล่นมุกโจ๊กต่างๆ ที่มีคนเนี่ยไม่ตลกด้วยมันเป็นเรื่องที่ทั้งโลกนะคะ
อืม
รวมถึงฮอลลีวูดเนี่ยก็มีการรณรงค์มานานมากๆแล้ว เพราะว่าในคอมเมนต์ของพี่อั๋นภูน่าเนี่ยยังมีส่วนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของบริตนีย์ สเปียร์เขาออกมาโพสต์ข้อความนะคะ ระบุว่าบริตนีย์เนี่ยเคยถูกคริสร็อกเล่นมุกเสียดสีบนเวที เอ็ม ที วี Award ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้ว ย้อนกลับไปตอนนั้นคุณผู้ชมค่ะบริตนีย์ สเปียร์เนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น แต่คริสร็อกเล่นมุกว่าผมอยากจะรู้จังเลยว่าใครจะทำให้บริตนีย์ สเปียร์ท้อง ซึ่งถ้าย้อนกลับไปสำหรับเด็กอายุ
อืม
สิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ยมันเป็นการดูถูกเสียดสีและเป็นคำพูดที่ไม่ควรที่จะออกมาสู่สาธารณชนอย่างมากเลย
ครับ
แน่นอนการถูกเหยียด ถูกแซว ไม่มีใครถูกใจนะคะ เป็นเรื่องที่รณรงค์มานานมากๆแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ในสังคมปัจจุบันไม่ว่าจะในสังคมไหนก็ตาม